ทำปุ๋ยหมักเอง ง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องเหนื่อย สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง คลิปนี้ครับ มาคุยกันเรื่องทำปุ๋ยหมักขี้วัวแบบง่ายๆ สบายๆ ไม่เหนื่อยนะครับ วิธีการนี้เหมาะสำหรับพี่น้องที่มีวัวเป็นของตัวเอง มีคอกวัวเองนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ผมทำประจำแล้วมันก็ได้ผลนะครับ วิธีที่ว่านี้นะครับ ใช้ฟางก็ได้ เศษใบไม้ก็ได้ หรือจะใช้แกลบดิบก็ได้นะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่มีฟาง วิธีการก็คือเอาฟางเนี่ยไปโรยบนขี้วัวนะครับ ไปปูบนขี้วัวในคอกเลยนะครับ ถ้าพี่น้องไม่มีฟางจะเป็นเศษใบไม้หรือเป็นแกลบดิบก็ได้นะครับ ก็เอาไปโรยบนขี้วัว ซึ่งก็มีพี่น้องหลายๆคนเนี่ยเขาก็ทำวิธีนี้กันนะครับ พอเราเอาวัวเข้าคอก วัวมันก็จะเหยียบมันก็จะย่ำนะครับ มันก็จะหมักไปในตัว ไม่ต้องกลับกอง ไม่ต้องคลุมผ้า ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ นี่คือวิธีแบบภูมิปัญญาชาวบ้านที่เราทำกันแบบไม่ต้องเหนื่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับพี่น้องที่มีวัวเป็นของตัวเอง มีคอกวัวเองนะครับ ก็ทำวิธีนี้นะครับ เดิมทีนี่ผมก็ไม่ได้คิดหรอกครับ ว่าจะทำปุ๋ยหมักแบบวิธีนี้ เดิมทีคือเอาฟางเนี่ยไปให้วัวมันกินนะครับ ทีนี้วัวมันก็ดึงไปก็ดึงมา ฟางมันก็หล่นอยู่ในพื้นอยู่ในคอกบนขี้วัวนะครับ วัวเขาก็ย่ำไปก็ย่ำมา พอถึงเวลาพอเอามาใช้ ไปขุดเอามา ก็สังเกตว่าไอ้ฟางที่มันหล่นลงเนี่ยที่มันหมักหมมอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะสลายตัวนะครับ ในระยะเวลาที่หลายเดือนหรือเป็นปี ปกติคอกวัวผมเนี่ยผมจะเอาออกมาใช้ปีละครั้งนะครับ ปีหนึ่งผมก็จะขนออกมา เอามาใส่นาบ้างเอามาใส่สวนบ้างนะครับ ไม่ต้องหมักนะครับ มันกลายเป็นปุ๋ยหมักไปในตัวครับพี่น้องนะครับ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ย พี่น้องหลายๆท่าน ก็ใช้วิธีนี้นะครับ ใช้วิธีโรยแกลบบ้าง เป็นแกลบดิบนะครับ โรยฟางบ้าง บางท่านทั้งสองอย่างทั้งฟางทั้งแกลบนะครับ ส่วนบางท่านที่คอกวัวอยู่ในสวนยาง ก็ใบยางที่เป็นใบแห้งที่มันหล่นบวกกับฟางนะครับ ของผมก็เช่นกันครับ ผมก็ทั้งใบยางทั้งฟางนะครับ เอาไปปูเลยครับ ฟาง เดี๋ยววัวมันก็เหยียบ มันก็ย่ำลงของมันเองนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องไปรดน้ำ EM ไม่ต้องไปใส่อะไรเลยนะครับ ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยครับ วัวมันก็เหยียบมันก็ย่ำพอมันถ่ายมูลถ่ายขี้ออกมา มันก็จะเหยียบไปเหยียบมา บวกกับเหยียบฟางเราด้วยนะครับ มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีชั้นยอดนะครับสำหรับขี้วัวก็จะมากไปด้วยไนโตรเจนนะครับ ตามมาด้วยฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะครับ เหมาะสำหรับที่จะเอาไปรองพื้นทำให้ดินร่วนซุยก่อนปลูก หรือเอาไปใส่ให้พืชที่เราปลูกแล้ว ก็เหมาะนะครับ เร่งการเจริญเติบโตทำให้ดินร่วนซุยได้ดีสำหรับปุ๋ยขี้วัวนะครับ มีพี่น้องถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าต้องการจะรองพื้น จะปลูกพืชต่างๆ ใช้ปุ๋ยขี้อะไร มันได้ทุกขี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขี้เป็ดขี้ไก่ ขี้วัว ขี้ควาย ขี้หมู ขี้แพะ มันก็ได้นะครับ แต่ที่ผมแนะนำไปคือ ดีที่สุดเนี่ย ขี้วัวครับ ขี้วัว ขี้ควาย แล้วก็ขี้หมู แต่ถ้าเป็นขี้หมูเนี่ย ต้องเป็นขี้หมูที่เราเลี้ยงเองหรือพี่น้องเราในหมู่บ้านเลี้ยงเองนะครับ ไม่ใช่เป็นขี้หมูในฟาร์มใหญ่ ถ้าเป็นขี้หมูในฟาร์มใหญ่ ก็ไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะครับ เลี้ยงเองจะดีกว่านะครับ ส่วนขี้วัวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่ หรือวัวที่เราเลี้ยงเองได้นะครับ จะนำมารองพื้น หรือจะนำมาโรยรองก่อนปลูก หรือจะมาใส่ให้พืชนะครับ ซึ่งวิธีการใส่ให้พืชเนี่ยผมก็ลงไปคลิปก่อนๆมันต้องให้มันแห้งก่อนนะครับ ให้มันแห้ง แล้วจึงเอามาใส่ให้พืช แต่ถ้ามันไม่แห้งพอ ถ้ามันยังเปียก มันอาจจะมีเชื้อโรคเชื้อราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขี้วัวนะครับ ขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ก็เหมือนกันครับ ต้องให้มันแห้งก่อนนะครับ ถ้ามันไม่แห้งเราก็เอามาตากนะครับ ตากแดดไว้ก่อน ให้มันแห้งได้ที่ จึงเอามาใส่พืชของเรานะครับ ถ้าเราเอามาใส่เลยเนี่ยมันอันตรายมากนะครับ พืชของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเชื้อราหรือโรคอื่นๆได้นะครับ ที่มันมากับพวกมูลสัตว์ต่างๆนี่เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าเสี่ยงนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่ปลูกเยอะลงทุนเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสั่งซื้อขี้ไก่มาเนี่ย ถ้ามันยังไม่แห้งนะครับ เพราะว่าเวลาเขาเอามาส่ง จะมาแบบถุงใส่ถุงปุ๋ยมานี่แหละนะครับ ถ้ามันไม่แห้งพอนะครับ ตากก่อนครับพี่น้อง แล้วจึงเอาไปรองพื้น เอาไปโรยให้กับพืช เอาไปใส่ให้กับพริก กับมะเขือของเรา กับพืชของเรานะครับ ขี้วัวก็เช่นกันนะครับ แต่ถ้ารองพื้นผมแนะนำขี้วัวครับ ดีที่สุดนะครับ ซึ่งมันจะมีไนโตรเจนเยอะกว่าโพแทสเซียม เยอะกว่าฟอสฟอรัสนะครับ และขี้วัวเนี่ยมันทำให้ดินร่วนซุยทำให้มีอินทรีย์วัตถุในดินนะครับทำให้ดินฟื้นตัวได้เร็วไวกว่าขี้ไก่นะครับรองลงมาก็จะเป็นขี้หมู ตามมาก็จะเป็นขี้ไก่ ถ้าพี่น้องไม่มีขี้วัวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าจะรองพื้น สรุปคือมันเอามารองพื้น เอามาใส่ให้พืชได้ทุกมูลทุกขี้นั่นแหละครับ แต่ที่ผมแนะนำเนี่ยคือสิ่งที่มันได้ผลไวเร็วที่สุดทำให้ดินเราฟื้นตัวไวที่สุดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ